การเพิ่มหรือเปลี่ยนแบนเนอร์ ให้ผู้ใช้เข้าหน้าของเว็บไซต์ในแบบ Administrator เพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้น ป้อนชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน เข้าสู่ระบบ เลือก Component ป้ายโฆษณา คลิกป้ายโฆษณา เลือกสร้างใหม่ ส่วนของป้ายโฆษณาจะมีส่วนที่จำเป็นได้แก่ชื่อ ส่วน Category ให้เลือกเป็นแบนเนอร์ ส่วนลูกค้า จากนั้น URL การเข้าถึง ส่วนของเว็บไซต์ที่ผู้ใช้ต้องการเชื่อมการเข้าถึงเมื่อคลิกแบนเนอร์ รูปภาพป้ายโฆษณาที่เลือก กำหนดขนาด กดบันทึก การบันทึกเรียบร้อย จากนั้นเลือกเว็บ Image อัปโหลดไฟล์โดย Browse รูปภาพ เพิ่มอัปโหลด เมื่อเสร็จสิ้นการอัปโหลด รูปที่เลือกเมื่อสักครู่จะปรากฏในโฟลเดอร์